มหาลานกันสิบเอ็ดแม่ใหญ่เอ้ย นะ กล่าวถึงกรุงสนใส ผู้พญาผู้เนา ยาน นอนในวังเวียงกว้างเสียพระทัยหัวใจมุนน้ำแต่ลานสองคนนี้จากปางกองกุ้มหัวใจกุ้มยิ่งกว่าไฟ นะเอออยากได้หลานผู้ไว้ผู้เป็นแม่ก็ส่งห่วงเลยเล่าไก่เวียงวังตั้งแต่โดนบ่ทันควง ในคืนนั้นพระองค์นอนในห้องทรงสุบินนิมิตตั้งพระองค์ฝันเป็นลางจักสิเป็นเหตุให้สิเป็นเรื่องจอมใด พระองค์ตรัสสั่งใส่พวกไปตั้งเสนาไปนำโหราจารย์มาทางถ้วยให้มันแจ้ง นำพอหัวหวนมาถึงบ้านเลยบังคมก้มกราบขอเดชะพระบาทเจ้าได้ย่อนิ้วยื่นถวาย พระองค์มีเหตุให้หรือเรื่องประการใดขอพระองค์จงไขขาน อย่าสินานดอกเดียวนี้ ในคราวนั้นกรุงสนใสก็เลยเสียความฝันอันประหลาดในทานลงเลขท้ายถวยให้สีสวงใจ พันว่าสายหนึ่งนั้นหูพางอัปลักษณ์อีเมเอ้ย นำเป็นมารวยสุยใสขี้กาเก่งมาเล็งมวง เดินโซเสมาเข้าในเมืองแล้วพนังเอาดอกบัวตุ้มตั้งถวายให้แก่เฮา นะเออดอกหนึ่งนั้นพวงไก่กีบเกสรดอกทานเออ ดอกหนึ่งพวงเป็นจุ่มจอจี บ่ทันอ่าน ฝันอันเป็นตางเป็นลางดีหรือว่าหายจงถ้วยถอนยาสีนั้น นะ นะเห็นว่าเป็นลางดีจึงคอยทูลพระอ งค์เจ้า เออมือนี้สิมีคนเดินเข้าสัญจรหอดที่เอาสองสีอ่อนน้อยถวายให้แก่พระองค์ กลุ่มสนใสผู้ทราบเรื่องจึงตันสั่งเสนาถ้าเห็นสองหลานน้อยสาลีลาดกันหา ให้สู่เอามาทูลบอกเขา อย่ารอสารนำ เออพอเมื่อบัวละบนแล้วพระขวัญก็ลาเลิกก็เลยเลี้ยงผู้เฒ่าปามเจ้าข้าน้องเนื้อน นะเออมันก็ดีใจล้นคนลงพุ่งจนปุ่งอ้างดังเสียไขวาดเป้าความเข้าแต่เก่าลาง ว่า ว่าพอคนหลวงทั้งหลายได้ตกแต่งแปลงไว้ด้วยดีสัพพสันปีกจีหมกหมอกมีและแกงปาง มีทั้งน้ำต้มและปลาหม่ำกุ้งจำแรงยำปี้อันเป็นเครื่องจีและเครื่องจำมีทั้งน้ำแจ่วใส่สีต้มแกงส้มใส่ข้าวเบื่อแกงบุญใส่หมากจำง่าย ลามกล้วยใส่เพียโยมกหมอกหอใส่ข้าวเบื่อมะเขือกำปะแดง มาแปกกับน้ำผักพังเท่ามาพาลู มันก็เลี้ยวหลังเห็นถุงผ้างวกหน้าเห็นถุงผ้า มันกะเกมขาหมูใส่ลิ้นไหลลิ้นไหลเกมขาไก่ใส่ลิ้นลั่นลิ้นลั่นลิ้นลั่นขาหมูมันผาแมงยำแล้วเคี้ยวปากพำเบี้ยวกุ้งหูขี้มูกย่อยจนลืมเศษเหม็นขี้ตาเห็นขี้ตาทอเก่นเตาเหม็นขี้แห่พังทอ น้ำหนาว เพียงตาย ต่อแต่นั้นพายพามก็บายมากินมากพาวมากว่าหมดสองคัน กินมาท่านหมดสองสามกะตากอง มาขามป้อมหมดสามสี่กะเสือ บ่พอแต่เท่านั้นพามก็กินมะพร้าวหาวหมดเจ็ดแซ่ กินแกงหมดเจ็ดหม้อหม้อละสี่หู โอ้ยอีตาฟ้าคือกินหลายแต่บัดนี้ เออกินจนหอดหม้อสี่หูหมด เนาะ พามก็มาถูเอาเครื่องใส่มาม้วนแล้วมาโยเครื่องหวานมาสดครบถ้วนแล้วบนปากหายใจ นำ มือเบื้องซ้ายเท้าพามจำพันเนือกนั้นเอาหมากมาเคี้ยว มือเบื้องขวาสัมพันธ์เอาเมียงมาอุ้มมันจึงเหตุอีลาอีเรื่องขึ้นนั่งเหนือมันทม จับเอาหมอนหน่วยสีกลมกลมมานอนถึงเท้าซ้ายแต่นั้นเท่ากะยายไปมาทางใดก็บ่ได้ เขานำไข่ คอ กินจนเพียงคออิทธภาพก็ดี ระวังเด้อพ่อเฒ่าแม่เฒ่าสิกินหลายเด้อท้องแตกเด้อ เท่ากะเหตุอีหนหนหวยอยู่กลางถึงปราสาทใจจะขาดกิ่งเกือกอยู่ลีเลือลีเลือมือซ้ายเสร็จน้ำตามือขวาลูบท้องน้อย ห้องให้ว่า โอ้ย โหนเสียงเป็นลูกท้องเพิ่น โอ้ย โอ้